รู้จักพี่พลจากช่อง YouTube ค่ะ ตอนนั้นสนใจเกี่ยวกับการเทรดก็เลยหาข้อมูลตาม YouTube บ้าง Google บ้างอะค่ะ ตอนนั้นสนใจการเทรดเรื่อง Demand Supply ก็เจอช่องพี่พลนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้เข้าไปดู เห็นรูปพี่พลแล้วกลัวสอนเป็นวิชาการค่ะ แล้วก็ พอมาหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง Price Action ก็เจอช่องของพี่พลอีกค่ะ ก็เลยเข้าไปดู ถึงกับตกใจนะคะ เพราะว่ามีคลิปสอนเยอะมาก เนื้อหาข้างในพี่พลทำเป็นซีรีส์ไว้ให้อ่ะค่ะ เรามือใหม่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อน พอได้เจอช่องของพี่พล ก็เหมือนเจอตำราเล่มใหญ่อะค่ะ ก็เริ่มศึกษาช่องของพี่พลเรื่อยมาค่ะ พอรู้ว่าพี่พลมีเพจก็ มีไลฟ์สอนทุกอาทิตย์อะค่ะ ก็ไปตามไปแกะหน้าเทรดพี่พลดูค่ะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าแบบเราเป็นมือใหม่ไม่มีประสบการณ์ พอเห็นหน้าเทรดพี่พลแล้ว ในใจคิดเลยค่ะ ทำไมอาจารย์ท่านนี้เก่งจังเลย เข้าได้ปลายไส้ที่แม่นมาก แล้วก็เข้าไปดูค่ะหน้าเทรดพี่พลทุกวัน แล้วพี่พลก็เทรดแบบนี้ทุกวันจริงๆค่ะ ก็ติดตามพี่พลได้ประมาณ6เดือนนะคะ ด้วยหน้าเทรดที่เสถียรนะคะ แล้วเข้าแล้วไปจบงานไวของพี่พล และสไตล์การสอนที่เข้าใจง่ายค่ะ ความคิดตอนนั้นคือถ้ามีเงินแสนไม่มีความรู้ยังไงก็หมดค่ะ แต่ถ้ามีความรู้เงิน 1,000 ก็เป็น 100,000 ได้ บวกกับหน้าเทรดสไตล์การสอนที่เข้าใจง่ายของพี่พลนะคะ ก็เลยตัดสินใจให้เลือกเรียนกับพี่พลค่ะ ไม่รู้จักเรื่องเทรดมาก่อนด้วยค่ะ เป็นมือใหม่แบบใหม่จริงๆเลยอะค่ะ แต่ว่าก็เข้าไปดูเพจคนนั้นเพจคนนี้นะคะ แต่ก็เจอแต่คนที่เขาแบบ RR ค่ะ เรื่อง RR ต้องเท่านี้ เรื่องแบบ ต้องตั้ง TP ไกลๆอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่ามันจะทำได้จริงไหมนะสำหรับเรามือใหม่อะค่ะ แต่พอเจอของพี่พลก็เลย ใช่เลยค่ะ พอใจมากค่ะ ตอนทำการบ้านส่ง ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะ win rate ได้ตั้ง100ค่ะ มั่นใจ ตอนที่ก่อนไปเรียนก็กังวลนะคะ เราคิดว่าอาชีพการเป็นเทรดเดอร์มันเป็นอาชีพที่ยาก ไม่น่า จะจับต้องง่ายอะค่ะ แต่พอได้อยู่กับพี่พลได้เรียนกับพี่พล พี่พลแนะนำสอน มันก็เลยทำให้เรามั่นใจมากขึ้น และด้วยการบ้านที่ส่ง การตรวจการบ้านของพี่พล การแนะนำ ก็เลยทำให้เราตอนนี้คือมั่นใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็ win rate ดีมาก <laughs> ดีจนตกใจตัวเองค่ะ ตอนที่อยากเรียนนะคะ ตอนที่อยากเรียนเราก็ไปดูคนโน้นคนนี้ แต่เราก็เขาสอนแบบว่าจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยค่ะ เขาสอนแบบเหมือนข้ามๆอะค่ะ ตามช่อง YouTube จนมาเจอของช่องพี่พลเนี่ยแหละค่ะ เหมือนตอนที่บอกทีแรกว่าพี่พลทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ เราก็เลยรู้สึก อ่ะมีคนช่วยชีวิตเราแล้วล่ะ เราก็เริ่มรู้จัก price action คืออะไรอะไรต้องทำแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยมา แต่พอได้มาเรียนกับพี่พลนะคะ ตัดสินใจที่มาเรียนจุดนี้เรารู้สึกว่าเราเป็นเร็วขึ้นค่ะ เหมือนมีคนคอยแนะนำคอยชี้จุดให้เรา แล้วก็ว่าแก้ไขตรงไหนนะ เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ามันดีกว่าการที่เราไปเรียนด้วยตัวเองค่ะ กลัวความยากค่ะ กลัวความยากที่เราไม่เข้าใจอะไรเลยค่ะ แล้วก็ การที่จะเลือกเรียนกับท่านอาจารย์สักคนอ่ะ มันค่อนข้างคิดหนักสำหรับมือใหม่ค่ะ เราต้องดูแลดูแล้วก็ศึกษาเยอะๆค่ะ ก่อนที่จะมาจบกับพี่พล เราก็ดูมาหลายท่านค่ะ แล้วก็เขาก็ตอนนี้มันก็จะมีบางท่านนะคะ บางเพจเขาก็จะมาไลฟ์สอน แต่เราก็เคยเข้าไปฟังหลายหลายท่านนะคะ อันนี้ก่อนที่จะมาเจอกับพี่พล เรารู้สึกว่า สไตล์การสอนของเขา การใช้ศัพท์ที่มัน ดูงงๆของเขา มันไม่เหมาะกับมือใหม่อย่างเราแน่นอนเลยค่ะ เราก็เลยหาเลือกไปเรื่อยๆจนได้มาเจอกับพี่พล แล้วพี่พลเลยมีคำพูดหนึ่งอะค่ะ ที่พี่พลบอกว่าเทรดก็ยากแล้ว จะต้องมาจำคำศัพท์อะไรที่มันยากอีก ใช่ค่ะ รู้สึกว่าครูอาจารย์ท่านนี้ถูกใจเราจริงๆเลย ก็เลยเลือกมาเรียนค่ะ เนื้อหาการเรียนการสอนในคลาสเยอะมากค่ะ พอเรียนไปอะไรดีพี่พลก็จะคอยส่งมาให้เพิ่มเติมตลอดนะคะ ในคลาสพี่พลจะปูพื้นฐานเรียงลำดับความเชื่อมโยงให้เราเข้าใจง่ายค่ะ การเรียนเริ่มจากง่ายไปยาก เนื้อหาการเรียนเยอะมากค่ะ การบ้านก็เช่นกัน มีคำพูดของพี่พลอยู่ประโยคค่ะ เป็นพลังบวกในการเรียนค่ะ เทรดเก่งไม่เก่งไม่ได้อยู่กับพรสวรรค์ แต่อยู่ที่ความขยัน ประโยคนี้ทำให้ตอนที่เราเรียนเรามีกำลังใจมากค่ะ เพราะ วิดีโอชุดแรกที่พี่พลส่งให้ก็เป็น100 ชั่วโมงแล้วค่ะ มันเยอะจริงๆค่ะ แล้วก็การสั่งการบ้านสำหรับมือใหม่รู้สึก โอ้ยจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอทำตามขั้นตอน ที่พี่พลดูคลิปอย่างต่อเนื่องนะคะ ดูคลิปตั้งแต่คลิปแรกที่พี่พลแนะนำอะค่ะ ก็ทำได้นะคะ ก่อนเข้าคลาสก็ไม่คิดว่าตัวเองจะทำการบ้านส่งได้เหมือนกันค่ะ ตอนก่อนที่จะเข้าเรียน หลังจากที่สมัครแล้วตอนก่อนที่จะเข้าเรียนเราคิดว่า เราตั้งเป้าว่า ใน1วันนะหรือ1อาทิตย์เราจะได้เท่านี้เท่านี้ แต่ พอได้มาเรียนกับพี่พลพี่พลปรับใหม่ให้ เรารู้สึกว่าเราว้าวกับยอดตรงนั้นมากค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าดีใจมากค่ะที่ได้มาเรียนกับพี่พล ได้เจอสไตล์การเทรดของตัวเองโดยใช้วิชาและหน้าเทรดของครู ก่อนมาเรียนกังวลค่ะ กังวลไปหมด กลัวนู่นกลัวนี่ค่ะ แต่หลังจาก ตอนนี้เรียนจบแล้วมั่นใจตัวเองมากขึ้นค่ะ แล้วก็หลังจากนี้จบไปแล้วต้องขอฝึกก่อนค่ะ เพราะว่าเป็นมือใหม่ขาดประสบการณ์ในการเทรดแล้วก็ความเสถียรของตัวเองค่ะ ได้จริงค่ะ ตัวเองเป็นมือใหม่ แต่ว่าไม่ได้รู้ว่าการเทรดเป็นยังไง พอมาเรียนศึกษาจากคลิปที่พี่พลส่งให้อะค่ะ ก็ทำการบ้านส่งได้เลยนะคะ ความติดขัดก็ไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ การเรียนก็ เนื้อหาข้างในพี่พลบอกละเอียดทุกขั้นตอนในการเริ่มต้นเลยค่ะ เอาจริงๆถ้าได้ลงคอร์ส ได้คลิปวิดีโอสำหรับมนคิดว่า คุ้มมากแล้วค่ะ แต่ถ้าอยากจะเพิ่ม win rate กำไรให้ตัวเองคือการเข้าเรียนและทำการบ้านนี่แหละค่ะ คือไปไวมาก ไปไวเหมือนตอนที่พี่พลบอกว่าถ้าเรียนจากช่อง YouTube ของพี่พล ฟรีอะค่ะ เรียนได้เองเพราะว่าเนื้อหาเยอะ แต่ถ้ามาเรียนกับพี่พลมีคนคอยชี้จุดให้เรา การเทรดก็จะเป็นเร็วขึ้นไวขึ้น อันนี้จริงๆค่ะ หลังจากที่ตัวเองได้ศึกษามาก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ คลาสแรกอาทิตย์แรกที่ได้ไปเรียน ตื่นตี 1เลยค่ะ กลัวนาฬิกาไม่ปลุก เดี๋ยวเข้าไม่ทัน ตื่นเต้นด้วยค่ะ แต่ว่า เพื่อนๆในห้องก็โอเคนะคะ ช่วยเหลือกันดีค่ะ ก่อนหน้านั้นมีปัญหาติดขัดอะไรก็คุยกันในกลุ่มถามในกลุ่ม ถ้าเพื่อนไม่ทันตอบพี่พลก็จะมาตอบให้ ส่วนเปิดคลาสวันแรกก็ดีค่ะ ได้เจอเพื่อนๆ ได้เจอพี่พล ตื่นเต้นค่ะ เพราะเราเจอแต่พี่พลจากในช่อง YouTube มาครึ่งปี ไม่เคยได้คุยตัวเป็นๆแบบนี้ รู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็ พี่พลไม่ดุนะคะ ถ้าการบ้านส่งครบ เป็นครูใจดีค่ะ แต่ทวงการบ้านเก่ง พี่พลน่ารัก คือ เป็นครูที่ สอนไม่ได้สอนแค่การเทรดนะคะ พี่พลสอนทุกอย่างที่อาชีพเทรดเดอร์ต้องมีอาชีพเทรดเดอร์ต้องทำต้องมีอะไรจะเป็นอาชีพเทรดเดอร์แบบยั่งยืนคือยังไง พี่พลสอนดีค่ะ ใจเย็นไม่รีบ แล้วก็เวลาติดขัดปัญหาอะไร พี่พลจะอธิบายเคลียร์จนเราเข้าใจอะค่ะ ไม่ได้รีบสอนว่ามีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะ ใครอยากถามอะไรต้องถามไม่ใช่เลยค่ะ พี่พลสอนไปด้วยคุยไปด้วย สนุกค่ะ เรียนกับพี่พลสนุกจริงๆ ขำตลอดคลิปค่ะ แล้วก็ ถ้ามีปัญหาตรงไหน พี่อยากจะบอกว่าพี่พลเป็นครูที่เก่งค่ะ อยากรู้เรื่องอะไร ถามตอบได้หมดจริงๆค่ะ ถ้าพูดในถ้าเรามองในเชิงที่บวก เขาชมเรา เขาชมครูของเรา เพราะเราเรียนกับคนเก่ง เราก็จะเก่งค่ะ แต่ถ้าอยากจะรู้เทคนิคจริงๆ ลงคอร์สค่ะ ทำได้จริงทุกคนค่ะ จุดเข้าอาจจะต่างกันแค่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ แต่ว่าการเข้าแล้วพุ่ง เข้าแล้วไป เข้าแล้วคม อันนี้เรื่องจริงค่ะ จะบอกยังไงดีนะ หน้าเทรดของพี่พล ไม่ได้ขายฝันนะคะ ทำเงินได้จริงค่ะ ปั้นพอร์ตให้เราได้จริงค่ะ หลังจากที่เรียนแล้ว มั่นใจเกินร้อยค่ะ ว่าจะ เอาหน้าเทรดตรงเนี้ย มาใช้สร้างฐานะของตัวเองได้ค่ะ ดีจนว้าวค่ะ จากที่ไม่รู้ว่าจะต้องเข้าตรงไหน จะต้องรู้จักอะไร จน เรียนจบแล้วเลยรู้ว่าท่านี้แหละของฉัน ท่านี้แหละครูฝึกฉันมา เป็นทั้งครู เป็นทั้งครูที่ให้ความรู้ เป็นทั้งญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพค่ะ เรารู้สึกว่าเราเรียนเราไม่ได้เป็นแค่นักเรียนค่ะ คือ พี่พลไม่ได้มองว่าเราเป็นแค่ลูกศิษย์ แต่มองเราเป็นเหมือนญาติ เหมือนคนรู้จัก ที่ให้ความรู้ ที่ให้สิ่งดีๆกับเราค่ะ เราสัมผัสได้จุดนี้ เพราะว่าพี่พลไม่เคยแทนตัวเองว่าครู หรือไม่เคยใช้คำสั่งที่เป็นเหมือนครูอะค่ะ จะใช้กลอุบายซะมากกว่าค่ะ ในการหลอกล่อนักเรียน เรารู้สึกว่าเราคิดไม่ผิดค่ะที่ได้มาเลือกมาเรียนที่นี่ เรียนกับพี่พลเป็นที่แรกค่ะ ไม่ผิดหวังที่เลือกมาเรียนจริงๆ พี่พลไม่ได้สอนแค่หน้าเทรด แต่ สอนทุกอย่างจริงๆที่เราต้องใช้ใส่ใจลูกศิษย์ทุกคนค่ะ แนะนำทุกอย่าง ใครมีปัญหาอะไรติดขัดตรงไหน พี่พลตอบให้ ตอบเคลียร์ตอบไว ที่สำคัญ ต่อให้ครูอยู่ต่างประเทศ แต่ครูก็ตอบเราเร็วมากค่ะ ติดขัดตรงไหนแป๊บเดียวเองค่ะ นึกว่าพี่พลอยู่ไทย ความรู้จากช่องฟรี YouTube ของพี่พลมีสอนเยอะมากนะคะ เราสามารถศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ แต่ถ้ามาเรียนกับพี่พลก็เหมือนมีคนคอยชี้จุดให้เรา เทรดเป็นเร็วค่ะ อันนี้จริงๆค่ะ หลังจากที่ตัวเองได้ศึกษามาจากช่อง YouTube ของพี่พลก่อน แล้วได้มาลงคลาสจนตอนนี้เรียนจบแล้วค่ะ ลงสมัครคอร์สได้คลิปคุ้มกำไร เพิ่ม win rate คือการเข้าเรียนตรวจการบ้านทุกอาทิตย์ ถ้ากังวลในการตัดสินใจ ลองไปฟังไลฟ์พี่พลนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube พี่พลทำไว้ดีมากๆค่ะ ตอนที่เราเข้าไปดูเราไม่คิดว่า นี่คือของฟรีแล้วมันมีดีขนาดนี้เลยเหรอ เพราะเราไปก่อนหน้านั้นน่ะเราศึกษา ดูหลายท่านจริงๆค่ะ เขาสอนแบบงงๆกักๆ แต่สำหรับพี่พล สอนฟรียังดีขนาดนี้เลยค่ะ ถ้าอยากรู้ต้องเข้ามาค่ะ เสียเงินแล้วคุ้มค่าที่สุดค่ะ ถ้ามีคนก๊อปปี้วิชาพี่พลไปสอน เราจะไม่ขอสนับสนุนนะคะ เพราะความรู้ความสามารถของเขา ไม่ได้ให้เราเคารพที่จะเป็นอาจารย์ได้ค่ะ มาเรียนกับพี่พลคือต้นฉบับค่ะ ให้ความรู้เทรดได้จริงไม่ขายฝัน ได้เรียนกับครูที่เก่งเราก็จะเก่งค่ะ ฝากถึงรุ่นน้องที่ลงทะเบียนแล้วนะคะ ใช้ทุกนาทีให้มีค่าค่ะ เนื้อหาที่เรียนเยอะมาก แต่มีประโยชน์แล้วก็มีค่ากับเราเช่นกัน การฝึกทำ backtest การทำการบ้านส่ง การเข้าเรียน สิ่งนี้ช่วยเราเก่งขึ้นมากค่ะ อยากเทรดเก่งเป็นไวทำตามคำแนะนำที่พี่พลส่งให้ ดีมากค่ะ เพราะพี่พลคิดมาให้เราแล้วค่ะ